เรื่องต่อไปนะครับจะพาไปทานสายไหมหน้าตาน่ารักครับหวานน้อยเก็บได้นานเป็นร้อยวัน นี่ครับสายไหมหน้าตาน่ารักแบรนด์ Kumo ของพี่นนท์หรือว่าคุณอานนท์นินโสพลวัย สี่สิบเอ็ด ปี เปิดมาได้ แปด ปีแล้วครับ ขายตามห้างต่างๆในกรุงเทพ พี่นนท์ครับ สวัสดีครับ สายไหม Kumo เนี่ยต่างจากสายไหมทั่วไปยังไงครับ
มันก็จะแตกต่างกับสายไหมทั่วไปคือโบราณบ้านเราซึ่งรสชาติมันก็จะหวานบางทีมันก็จะหวานแสบคอหวานขมคออะไรอย่างเงี้ยกินเยอะๆก็จะไม่ไหวแต่ผมก็มาดัดแปลงมาคิดค้นมาพัฒนาขึ้นมาให้มันแตกต่างซึ่งมันก็จะมีรสชาติมันจะหวานน้อยลงแล้วก็มันมีรสชาติของผลไม้ออกหวานอมเปรี้ยวอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้มันเลี่ยนแล้วมันกินได้หมด
สายไหมหวานน้อยพี่นนท์ลองทำยังไงครับ
ลองผิดลองถูกลองทำดูลองทำน้ำตาลดูลองผสมดูอะไรอย่างเงี้ยครับลองหมดไปประมาณเกือบเกือบแสนนะเพราะว่าลองซื้อจากต่างประเทศมาด้วยกว่าจะได้สูตรของเราอะครับซึ่งปัจจุบันก็จะมีประมาณสิบรสก็จะมีรสนมสตรอเบอรี่บลูเบอรี่องุ่นแอปเปิ้ลนมเนยคาราเมลวานิลาช็อกโกแลตครับแล้วก็รส original ยังมีอยู่
แล้วรูปแบบของสายไหมเนี่ยพี่นนท์ออกแบบเองหรือเปล่าครับ
ออกแบบเองด้วยแล้วก็มาจากลูกค้าด้วยเดิมเนี่ยเราทำเป็นตุ๊กตาแบบไม้เฉยๆซึ่งแต่มันติดปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่าลูกค้าบางทีมาจากต่างจังหวัดเขาอยากจะเอาไปฝากเขากลับมาซื้ออีกเขาก็บอกเออวันนั้นเอาไปแล้วมันแบบมันแฟบลงมันแบนมันเสียรูปทรงอะไรเงี้ยมันก็จะติดปัญหาพวกแบบเออเราอยากให้รูปลักษณ์มันยังคงน่ารักเหมือนเดิมเราก็มานั่งพัฒนาของรูปร่างขึ้นมาว่าเอ้ยให้มันเอาไปฝากได้อะไรเงี้ยฮะมันก็เริ่มพัฒนามาเป็นแบบกระปุกที่เห็นในปัจจุบันเป็นใส่กระปุกเป็นตุ๊กตา
พี่นนท์บอกว่าสายไหมใส่กระปุกของพี่นนท์นะครับเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยเก็บได้นานขนาดไหนครับ
ถ้าอย่างเป็นกระปุกพวกนี้ผมขายในห้างมันก็ประมาณสี่วันถึงจะยุบตัวแต่ว่าถ้าเกิดขาย outdoor งานข้างนอกเนี้ยก็ประมาณสองวันเพราะว่ามันโดนอากาศร้อนถ้าอยากจะเก็บแนะนำให้ไปแช่ตู้เย็นครับเพราะว่าไหมอะพอเวลาแช่ตู้เย็นปุ๊บเนี่ยมันจะเก็บได้เป็นเดือนผมเคย test อยู่ประมาณหกเดือนก็ยังอยู่ได้
พี่นนท์หันมาทำธุรกิจสายไหมเพราะว่าลูกชอบเกี่ยวไหมครับ
ไม่เกี่ยวเลยฮะจริงๆเนี่ยก็คือมองธุรกิจว่าเฮ้ยหน้าโรงเรียนดีกว่าเผื่อรับลูกมันก็เลยไปตะเวนหาตอนนั้นผมอยู่จังหวัดพิษณุโลกอยากได้อะไรที่มันยังไม่มีขายตามหน้าโรงเรียนพอมาเห็นของจีนเห็นอะไรพอมาดูตาม YouTube เนี่ยฮะของจีนก็จะมีแบบปั่นเป็นไม้เป็นตุ๊กตาเป็นดอกไม้ที่เราเห็นเห็นกันมันก็เลยเกิดไอเดียว่าเฮ้ยน่าสนใจเพราะว่าจังหวัดพิษณุโลกอะมันไม่มีมันมีแต่ถุงๆ
ราคาของสายไหม Kumo อยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่
ก็จะเริ่มต้นเจ็ดสิบเก้าบาทซึ่งเป็นตุ๊กตาไซส์ปกติที่เห็นเห็นกันหน้าร้านแล้วก็จะมีไซส์ที่เป็นหัวโตตัวเนี้ยมันก็จะรายละเอียดดีกว่าแล้วก็น่ารักกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งระยะเวลาทำมันนานกว่ามันยากกว่าราคาก็จะขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็จะมีแบบ rainbow ถ้าลูกค้าเน้นปริมาณเงี้ยเน้นความคุ้มครับก็จะเป็น rainbow กระปุกละร้อยซึ่งมันก็ได้หลายรสชาติมันก็เป็นชั้นๆสีๆเงี้ยครับปริมาณก็จะเยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีไม้อะไรเงี้ยที่เป็นตุ๊กตาก็จะไม้ละร้อยถ้าเป็นธรรมดาก็จะเจ็ดสิบเก้าบาทอย่างเงี้ยครับฟูๆใหญ่ๆ
ตอนนี้สายไหม Kumo มีขายที่ไหนบ้างครับ
ปัจจุบันนะครับก็จะมีเซ็นทรัลเวสเกตครับแล้วก็มีสยามพารากอนสยามโอเชียนเวิลด์เพิ่งเปิดก็มีแฟชั่นไอแลนด์แล้วก็มีใกล้ๆเนี้ยจะเปิดเพิ่มขึ้นอีกแล้วก็มีของแฟรนไชส์ก็มีไอคอนสยามแล้วก็เซ็นทรัลพระรามเก้า
สำหรับคนที่อยากทานสายไหม Kumo นะครับหน้าตาน่ารักหลากหลายรูปแบบนะฮะก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับ รักของเธอก็เหมือนสายไหม ถึงจะหวานถูกใจ แต่ก็ละลายหายไปในพริบตา อยู่นานๆได้ไหม นานๆจะเจอกันสักที